เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของแป้นปิยนุชแป้นน้อยลิเบโรนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยอยู่ที่สนามบินเหมือนกำลังเดินทางไปที่ไหนสักแห่งซึ่งข่าวจากสุพรีมชลบุรีสโมสรต้นสังกัดของปิยนุชแป้นน้อยก็ได้ให้ข้อมูลว่าได้ปล่อยตัวปิยนุชไปเล่นลีกยุโรปว้าวแล้ววันนี้สิ่งที่ทุกคนสงสัยนะครับก็กระจ่างชัดเจนแล้วปิยนุชแป้นน้อยเล่นลีกสโมสรที่ประเทศอาเซอร์ไบจานสโมสรอาเซเรียลบากูปิยนุชแป้นน้อยลิเบโรทีมชาติไทยนะครับสูง170อายุ34ปี ว้าวขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเรามีลีกให้ได้รับชมกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลีกญี่ปุ่นลีกเกาหลีใต้ลีกเวียดนามลีกไทยและก็รวมไปถึงลีกอาเซอร์ไบจานด้วยนะครับเชียร์กันยาวๆมันๆจวดๆยังไงก็ติดตามกันได้ครับแล้วเพื่อนๆก็คอมเมนต์ให้กำลังใจปิยนุชด้วยนะแอดมินจะรออ่านนะครับ